สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมบีมนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่บ้านสบายนะครับ อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ นี่ วันพุธก็เป็นวันที่หนึ่งแล้วนะครับ ที่ผมจะ เรียกว่าอะไรก็จัดงานนะครับ จะได้จัดงาน นี่ก็กำลังจะ ทำงานแล้วก็ดูอย่างสักกำนะครับ แล้วก็จะไปนอนละ นอนรับรับหูนะวันนี้นะ ผมได้คุมผมได้นั่งคุมตรงเนี้ย อืม โอ้ค่อนข้างที่จะกดดันเลยทีเดียว แต่ว่า นี่ครับมีพระเจ้าช่วยเราอยู่นี่ O K ฮะ ก็ คลิปนี้ก็มีที่ครับวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะยุ่งยุ่งเลยเนาะไปเอาของเอานู่นเอานี่จัดของ นี่นั่นนะครับ จนได้มาประมาณนี้ละ ครับตอนนี้ก็กำลังจะเนี่ยงานอย่างต่อละ O K ครับเดี๋ยววันพุธถ้ามีเวลาผมอาจจะถ่ายมาให้พอก็ได้นะ <laughs> อาจจะถ่ายงานมาให้นะเดี๋ยวอาจมาหุ้มกันด้วย นะ แล้วก็รอชมมาแล้วกันนะครับ แล้วปะกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ